ครับสวัสดีครับผม วันนี้ผมจะพามาดูสมุนไพรอีกตัวหนึ่งนะครับผม ตัวนี้จะเป็นไม้เถารอเรื้อยนะครับผม หรือว่าเป็นไม้พุ่มนะครับ แต่ถ้าจะว่าเป็นไม้ยืนต้นก็ไม่ใช่นะครับผมจะว่าเป็นไม้เลื้อยก็ไม่เชิงนะฮะว่าตัวนี้ก็จะเป็นไม้ กึ่งต้นกึ่งเถานะครับผม ตัวนี้นะครับผมก็ มีสรรพคุณดี อีกเยอะนะครับผมเพราะว่า ในสมุนไพรตัวนี้นะครับ หลายๆท่านก็คงจะเคยเห็นนะครับผมท่านที่เคยเข้าป่านะครับผมเพราะว่าตามป่าก็ มีขึ้นทั่วไปนะครับผมไม่ว่าจะเป็นป่าเต็งรังป่า ดิบแล้งหรือว่าเป็น ป่าเบญจพรรณนะครับผม ก็จะมีพวกนี้ขึ้นอยู่นะฮะ ตัวนี้เดี๋ยวผมจะให้ดูลักษณะของใบของเขาก่อนนะครับ ตัวนี้ถ้าเราดูแบบเผินๆนะครับผมก็จะ เหมือนกันกับใบผักหวานนะครับผม จะคล้ายกันนะครับกับใบผักหวานนะฮะนี่นะครับ นี่ก็คือลักษณะของใบของเขานะฮะ นี่นะครับ หลังใบอาจจะมอมหน่อยนะฮะ นี่ก็คือลักษณะของใบนะครับผมส่วน นี้ก็คือจะเป็นลักษณะของเถาของเขานะฮะนี่นะครับ อันนี้เป็นเถาเล็กนะครับผม ก็เลยสีอาจจะแปลกๆตานิดนึงนะครับผมนี่นะฮะ นี่นะครับนี่ก็คือลักษณะของเขานะครับผมต้นนี้ลักษณะเด่นของเขานะครับผมก็คือจะมี หนามแบบนี้นะครับนี่นะฮะ จะเป็นหนามทู่ๆอย่างนี้นะครับ เป็นหนามที่ไม่ใช่เป็นหนามแหลมคมนะ จะเป็นหนามทู่ๆนะครับผมจะคล้ายกับ เดือยไก่นะครับผม ก็เลยมีชื่อเรียกว่าเถาเดือยไก่นะครับผมบางที่ก็อาจจะเรียก นางจุ่มนะครับผมหรือว่า มะนาวป่านะครับ แล้วก็ ยังมีชื่อเรียกอีกชื่อหนึ่งก็คือ นางจงนะครับ แล้วก็ยังมีชื่อเรียกได้อีกหลายๆชื่อนะครับผมก็แล้วแต่ละพื้นที่จะเรียกกันนะครับผมว่าจะเรียกกันว่าอะไรกันบ้างนะครับ แต่บางพื้นที่นะครับผมอาจจะเรียกตัวนี้ว่าเป็น ประดงไฟนะครับผม แต่ข้อมูลตัวนี้ผม กำลังสืบหาอยู่นะครับผมว่าจริงๆแล้วเนี่ยมันใช่หรือเปล่านะฮะ ว่าตัวนี้ผมก็ยังไม่ฟันธงนะครับผมแต่ว่าตาม บางที่นะครับผมที่เขาเรียกกันนะครับผมว่าเป็นประดงไฟนะครับ ตัวนี้นะครับผมมีสรรพคุณดีนะครับผมก็ช่วยในเรื่องของบำรุงกำลังแก้เส้นตึงนะครับ แก้ไข้ขึ้นนะครับผมแล้วก็ ยัง บางตำรานะครับผมยังบอกว่าตัวนี้นะครับผมว่า สามารถเอาไปใช้เป็นยาประดงได้นะครับ เข้าร่วมกับพวกยากระประดงนะครับ แต่ตัวนี้ผมก็ยังไม่เคยลองนะครับผมว่ารสชาติของเขาเป็นไงนะครับผมเพราะว่า ยังไม่เคยได้ตัดไปนะครับผม แล้วก็ยังไม่เจอเถาใหญ่นะครับผมเพราะว่าเจอแต่เถาเล็กๆแบบนี้นะฮะ ก็เลยไม่รู้ว่าจะตัดไปทำอะไรนะครับผมเพราะว่าถ้าเล็กเกินก็สรรพคุณยาก็ไม่ค่อยจะดีเท่าไหร่นะฮะ แล้วก็สรรพคุณของเขาอีกเยอะนะครับผมในตัวนี้นะครับผมส่วนใน ใบของเขานะครับ ใบของเขาอย่างนี้นะฮะ ก็สามารถนะครับผมเอาไป ต้มดื่มนะครับผม รักษาเบาหวานได้นะครับผม นี่นะครับนี่ก็คือสรรพคุณของเขาหลักๆนะครับผมแต่ว่าก็ยังมีสรรพคุณเยอะกว่านี้อีกนะฮะ แต่อันนี้ผมก็จะเอา มาคร่าวๆนะครับผมมาเล่าให้ฟังนะครับผมว่าสรรพคุณของเขามีอะไรกันบ้างนะฮะ นี่นะครับนี่ก็คือลักษณะของต้นของใบของเขานะครับผม ก็คือ ถ้าเรียกชื่อของเขาตาม ตำรานะครับผมตัวนี้ก็คือจะเป็นนางจุ่มนะครับ แต่ชื่อเรียก ที่บอกว่าเป็นเถาเดือยไก่นะครับผมก็มาจากหนามของเขานั่นเองนะ นี่นะครับ นี้ผมก็ มา พามารู้จักกับสมุนไพรอีกตัวแล้วนะครับผมสำหรับในวันนี้นะครับผม เดี๋ยวผมขออนุญาต เดินสำรวจดูอีกนะครับผมว่าจะมีตัวไหนอีกนะครับ เดี๋ยวผมจะพามา รู้จักอีกทีนะครับผม สำหรับในวันนี้นะครับผมก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับผมสวัสดีครับ